บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนค่ะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษา นักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสวนปรุง เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพจิตกันนะคะ ก็โดยมีแขกรับเชิญของเราค่ะ คุณอาภพรหานป่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทัศวรรณแล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านเช่นเคยค่ะ
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเรื่องราวของการดูแลกายใจเมื่อนอนไม่หลับค่ะคุณทัศวรรณค่ะ
ค่ะ เอ่อ เรื่องของการนอนไม่หลับนี้ถือว่าเป็น เอ่อ หลายๆคนเนี่ยมีอาการแบบนี้เช่นกันใช่ไหม
โอ้ใช่เลยค่ะเพราะว่าการนอนไม่หลับเนี่ยจริงๆมันเป็นธรรมชาติของคนเรานะคะเพราะว่าทุกๆช่วงวัยหรือชีวิตของคนเราอะค่ะมันไม่ได้ว่าจะต้องราบรื่นเสมอมันมีอุปสรรคมันมีการพัฒนาการการปรับตัวอยู่เสมอดังนั้นภาวะการนอนไม่หลับเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แต่ประเด็นที่เอามาพูดเนี่ยย่อมว่ามันมี เอ่อสิ่งที่น่าห่วงก็เลยอยากจะมาคุยนะคะว่าให้เรามาเข้าใจตรงกันว่าภาวะการนอนไม่หลับเนี่ยมันมันควรที่จะมีทิศทางดูแลตัวเองยังไงควรเข้าใจยังไงอย่างเงี้ยค่ะคุณทัศวรรณค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะคะปัจจุบันเนี่ยการดูแลพฤติกรรมสุขภาพอะค่ะเขาก็จะเน้นการเชื่อมโยงระหว่างการทำดูแลทั้งกายและใจเพราะเราก็เอ่อต้องยอมรับเนาะกายกับใจเนี่ยมันทำงานร่วมกันมันสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันเหมือนตัวเรากับเงาตัวเราไปไหนเงาเราก็ไปใช่ค่ะหรือบางทีก็จะเรียกว่าอะไรนะคะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอย่างนั้นก็ได้นะคะดังนั้นมันไม่สามารถแยกกันได้อย่างชัดเจนค่ะทีนี้การนอนไม่หลับเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่คนเราให้ความสำคัญต้นๆเหมือนกันว่ามักจะไปเน้นนะคะให้เราเนี่ยเอ่อเป็นการให้เรานอนหลับอย่างเพียงพอแต่ทีนี้เนี่ยพอมันเป็นแบบใช้ตรงเนี้ยเป็นวิธีหนึ่งอะค่ะแต่บางทีมันกลายเป็นการพยายามอะค่ะทำให้ตัวเองนอนหลับอย่างเพียงพอแบบนั้นนะลักษณะสุดโต่งซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่พูดว่าธรรมชาติของมนุษย์ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยพอเราอ่ะพยายามที่ตัวเองพยายามนอนให้หลับอย่างสุดโต่งเพราะคิดว่ามันคือต้องเพียงพอเสมอมันก็เลยทำให้ไปเลือกใช้วิธีที่น่าเป็นห่วงตามมาค่ะคุณทัศวรรณ
เงาก็ตามค่ะ ค่ะ
ค่ะก็วิธีที่น่าเป็นห่วงนะคะซึ่งซึ่งก็เลยคิดว่าเออมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นหรืออยากให้เกิดขึ้นอยากให้เกิดขึ้นแบบ น้อยลงหรือเป็นศูนย์เลยนะคะ ก็เช่นเพราะมันอันตรายบางทีถึงชีวิตเลยนะ เช่นการจดจ่อกับการนอนไม่หลับจนทำให้กลายเป็นกังวลค่ะคุณทัศวรรณว่าคืนนี้ฉันจะนอนหลับไหมอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อยู่เงี้ยทั้งวันจนทำให้อาจจะเสียสมาธิกับสิ่งที่กำลังทำตรงหน้าเช่นเรียนงานนะคะ หรือการไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะ หรือการที่บางคนรักการวิ่งอยู่ละ
ค่ะ
คือเราก็เลยมองว่าโหถ้าวิ่งอย่างหนักเนี่ยโอ้แรงมันออกไปเยอะร่างกายน่าจะเหนื่อย แล้วก็น่าจะนอนหลับไปได้ แต่ว่าพอทำอย่างนี้บ่อยๆ นอนไม่หลับเสียอย่างนั้นนะคะ กลายเป็นสุขภาพก็ทรุดโทรมนะ แล้วก็ในเรื่องของนอกจากนั้นก็คือในกลุ่มที่มักมาปรึกษานะคะ ก็ต้องเป็นห่วงว่าเวลาเรามาปรึกษาหรือรักษากับทางจิตเวชคุณหมอแน่นอนว่าคุณหมอก็ต้องประเมินนะคะ อาการให้เหมาะกับคนคนนั้น แต่ทีเนี้ยเราเป็นคนรู้จักของคนไข้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะได้ยินคนไข้พูดว่าเออยาตัวนี้มันทำให้หลับง่าย แต่เราไม่รู้ว่าจริงๆยาตัวที่ช่วยให้หลับเนี่ย วัตถุประสงค์ของเขาหลักคืออะไรจริงๆนั่นหรืออาจจะมีผลข้างเคียงหรือแบบที่เรายังไม่รู้เลย แต่เราแค่จะไปเน้นเรื่องของฤทธิ์การนอนหลับ ก็เลยไปขอเพื่อนก็ให้ง่าย ซึ่งอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าอยากให้รู้ว่าการที่จะได้ยาทางจิตเวชไปเนี่ยมันต้องเป็นตัวบุคคลนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับแพทย์ที่เขารักษาด้วยนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยใช้สูตรเลือกสารเสพติดเนาะที่รู้ว่ามาผสมผสานกัน
ค่ะ
แล้วทำให้เกิดการมึนเมานะคะ ก็มาผสมแล้วก็หลับได้ แต่บางทีค่ะบางท่านใช้แล้วมันไม่ได้ผล ก็เริ่มเอายาอื่นๆนะคะ เช่นยาแก้แพ้เนี่ยมาผสม กลายเป็นว่าตื่นมาอีกทีอยู่โรงพยาบาลแล้วก็มีนะคะ เพราะว่ามีผลเกือบถึงชีวิตนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากให้เรารู้ว่าโอเค ปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะให้ความสัมพันธ์กายใจ การนอนหลับเป็นสิ่งเรื่องสำคัญ แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าการนอนไม่หลับมันเกิดขึ้นได้ แล้วก็เน้นการให้การจัดการที่มันไม่มีผลอันตรายกับชีวิตนะคะ ทีนี้ค่ะ ในส่วนของการดูแลก็เลยอยากให้เรามาตระหนักว่าเออแล้วเราจะดูแลยังไงล่ะ ที่มันเป็นสิ่งที่ถูกวิธี
ค่ะ
ดิฉันมักจะมองเป็นเรื่องของสองอย่างควบคู่คือต้องปรับความคิด แล้วก็มันจะได้ปรับพฤติกรรมให้สอดคล้องด้วย ความคิดแรกค่ะคุณทัศวรรณคือ
ค่ะ
ให้มองว่าการนอนไม่หลับมันอาจจะเป็นแค่เรื่องชั่วคราวอย่างที่บอกไป มันไม่ได้เป็นอาจจะไม่ใช่เป็นโรคเสมอไป นั้นถ้ามันมีในช่วงแรกๆเนี่ย แล้วเรายังไม่พร้อมที่จะรับประทานยาหรือไปหาแพทย์นะคะ ก็ให้มองว่า เออ มันอาจจะมีเรื่องเครียดหรือเปล่า หรือว่ารูปแบบการใช้ เอ่อ ชีวิตของเราที่ช่วงนั้นอาจจะกินนอนไม่เป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นเปลี่ยนที่นอนไม่มีใครนอนหลับได้ตลอดชีวิต เออ หรือว่าอาจจะมองว่ามันไม่มีใครนอนหลับได้ตลอดได้ดีตลอดชีวิตเนี่ย อันเนี้ยเราต้องปรับความคิดตรงนี้นะคะ อย่างเช่นที่มีโอกาสไปโรงพยาบาลสนามเนี่ย
ค่ะ
ตัวอย่างเลย เคยโทรไป เอ่อ เหมือนกับประเมินสุขภาพจิตเนี่ยค่ะ บางท่านบอกว่า อ๋อ เปลี่ยนที่นอน ผมก็เข้าใจ ผมก็เลยนอนไม่ดีในช่วงแรก เพราะว่าคน คนเรามันก็ปรับที่อะนะครับ แต่อีกคนคือ อีกท่านหนึ่งคือโทรไปแล้วบอกกระวนกระวาย นอนไม่ได้ นอนไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือดังนั้นท่านแรกก็อาจจะสุขภาพจิตอาจจะปรับเข้าสู่ภาวะปกติได้เร็วกว่านะคะ อันที่สองนะคะ การปรับว่าการนอนไม่หลับเนี่ย มันทำให้เราน่ะมีประโยชน์อีกด้านนึงคือกลับมาทบทวนตัวเองได้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าบางครั้งเนี่ย การนอนไม่หลับนะคะ อาจจะมาเป็นจุดสังเกตว่า เอ๊ะ วันนี้เราไปทำอะไรมา เรามีการปฏิบัติตัวในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ย เป็นอย่างไรบ้าง มีปัญหาอะไรหรือเปล่าที่มันครุ่นคิด เพราะว่าการนอนไม่หลับอีกด้านนึงคือเป็นสัญญาณของให้เครียด ทีนี้มันจะแตกต่างไม่ใช่ว่าจมอยู่ปัญหานะคะ คือเหมือนทบทวนเนี่ย คือเรารู้ว่าเป็นปัญหา แล้วเราลองคิดดู แต่ถ้าเราคิดเราคิดไม่ออก อันนั้นต้องหยุดคิดแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นประโยชน์คือคิดแล้วพอคิดออกได้ว่า
ค่ะ
อ๋อ มันมาจากสาเหตุอะไร มันจะได้แก้ต่อไป อันที่สามนะคะ ก็คือการกลับมานอนหลับได้เนี่ย จะต้องไม่ใช่แบบปัจจุบันทันด่วนแล้วนะ อย่าไปเร่งแบบที่บอกว่าพยายามนอนหลับให้สุดโต่งอะค่ะ ก็คือแบบนอนไม่ได้ ก็คือรีบใช้วิธีที่ไม่เหมาะนะมาใช้ ตอนนี้ต้องปรับว่ามันต้องอาศัยเวลานะคะ เวลาเราเป็นอะไรเนี่ย ไม่ใช่รวมถึง เอ่อ รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยเนี่ย ทุกอย่างเมื่อมันเปลี่ยนแปลง เวลาที่มันจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ มันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เอ่อ ดิฉันเดาว่านะคะ ก็ด้วยเจเนอเรชันหรือในยุคนี้เนี่ย การใช้เทคโนโลยีหรือสิ่งต่างๆ มันเข้าถึงได้ง่าย ทุกคนสะดวกรวดเร็วนะคะ มันทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่ได้รับโอกาสฝึกอดทนรอคอยนะคะ หรือว่าร่วมกับบุคลิกนะคะ ที่มักที่จะเครียดง่าย เช่นใจร้อนรอคอยไม่ได้ กลุ่มกังวลอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะพยายามทำให้เราเกิดการกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าต้องรีบหาทางมาจัดการ ดังนั้นเนี่ย ซึ่งพอ พอ พอแล้วพอเราทำไม่ได้นะคะ ก็กดดันตัวเองอีก ก็เครียดขึ้นมาอีกนะคะ ดังนั้นให้ยอมรับนะว่าต้องอาศัยเวลา แต่มันจะต้องค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ
สุดท้ายค่ะ อยากให้มองว่าการมาปรึกษาแพทย์หรือจิตแพทย์ เป็นเรื่องปกตินะคะ ปัจจุบันเนี่ยการรักษา อย่างที่บอกค่ะ กายกับใจสัมพันธ์กัน บางครั้งยาทางกายอย่างเดียวอาจจะช่วยท่านได้บ้าง หรือว่าถ้าครึ่งหนึ่ง แต่อีกครึ่งหนึ่งก็ต้องใช้ยาที่ดูแลทางใจด้วย ซึ่งในส่วนของโรงพยาบาลจิตเวชหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านที่มีแผนกจิตเวชอยู่แล้ว รพสต.
เขาก็อาจจะต้องช่วยเหลือเราตรงนี้ด้วย นั้นการไปปรึกษานะคะ ไม่ควรที่แบบถ้ามันเหนือบ่ากว่าแรงแล้ว ปรับแล้วมันไม่ดีขึ้นไปเถอะค่ะ ไปพบแพทย์ด้วยเนาะ แต่ว่าวิธีการดีๆที่วันนี้ก็จะมาแนะนำด้วยเนี่ย เราก็สามารถใช้ควบคู่กับการที่ไปปรึกษาแพทย์ได้ต่อเนื่อง แต่เพียงแค่ว่าเราไม่ต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าบางคน เอ่อ เครียด อ่า อาจจะนอนไม่หลับเนี่ย แต่ก็ไม่กล้ามาที่โรงพยาบาล ให้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เราควรมาโรงพยาบาลดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าก็เหมือนกับว่า เอ่อ เป็นการรักษาอีกอย่างหนึ่งเช่นกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคิดไม่ออกหัวแทบแตก ฟังวันนี้แล้วอาจจะยังไม่เหมาะกับตัวเอง หรือเรารู้ว่าเราเป็นคนกังวลทำไปก็ยังกังวล บางทีนะคะ ก็ ก็ไปพบคุณหมอค่ะ แต่ว่าแนวทางอันที่จะมาคุยเนี่ย ก็คือใช้ควบคู่ไปด้วย เพราะวันหนึ่งเกิดยามันถึงจุดที่ว่าอาการเราดีขึ้น เอ่อ ส่วนวิธีการมันอยู่กับเรายั่งยืน ถ้าเกิดหมอลดยา แต่วิธีการเหล่านี้เราก็ยังทำได้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะ
ค่ะต่อไป
ช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ
เธอ ฉันติดโควิดแล้วหรือยัง ฉันไอ มีน้ำมูกไหล ตัวอุ่นๆ แต่วัดไข้แล้วก็ไม่มีไข้นะ
เธอไม่ได้ไปที่คนเยอะๆ ไม่ได้ไปต่างประเทศ เธอเคยบอกว่าเธอเป็นภูมิแพ้นี่
เออ จริงอย่างที่เธอว่า ฉันลืมไปเลย หรือฉันเครียดกังวลไปเอง
ใช่ เธอน่าจะกังวลไปเอง เราเครียดและกังวลได้กับโควิด สิบเก้า กังวลไม่ต้องมากเกินไป ใส่ใจเรื่องสุขภาพ จะทำให้เราตื่นตัวป้องกันตนเอง สร้างพฤติกรรมใหม่ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน
เห็นด้วยกับเธอเลยนะ ความเครียด ความกังวลกับโควิด สิบเก้า ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ถ้ายังรู้สึกเครียดหรือกังวลอยู่ โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด สิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ้าความเครียดและความกังวลกับโควิด สิบเก้า สามารถเป็นกันได้ การป้องกันตนเอง ใส่ใจเรื่องสุขภาพ สร้างพฤติกรรมใหม่ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน จะช่วยเราปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ได้ แต่หากเราเครียด กังวล นอนไม่หลับ เบื่อ หงุดหงิดง่าย หมดพลังกับเรื่องโควิด สิบเก้า โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด สิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สังคมไทยจะไปต่อได้ถ้าใจไม่ป่วย
ในเวลาที่เจอทางตัน หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจ ไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ฟรี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะและยังอยู่กับคุณอาภพรหานป่านักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะที่วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของการดูแลกายใจเมื่อเรานอนไม่หลับนะคะ ซึ่งการนอนไม่หลับเนี่ยอาจจะถือว่าเอ่อมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมีความสำคัญมากเลย
ใช่ค่ะ ก็ได้กล่าวไปในช่วงต้นแล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้เมื่อหลังจากที่เราลองปรับเรื่องทัศนคติหรือความคิดเนี่ย ถ้าเราสอดคล้องกับตรงนี้อะค่ะ ใจเรามันจะได้สบาย ไม่ได้รู้สึกกดดันตัวเองมากนะคะ เพราะว่าอะไรที่เราพยายามมาก ถ้าเป็นในทางพุทธก็เหมือนแบบเราไม่อยู่ในสายกลางเนาะ เราจะรู้เลยอะค่ะว่าเราทำก็ไม่ได้มีความสุข ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาที่เตรียมมาก็เหมือนกันอย่างที่บอก ก็ลองพยายามดูก่อน แต่ถ้าทำแล้วยังไม่มีความสุขก็ ก็อย่างที่บอกก็ต้องยอมรับกับการไปปรึกษาผู้รู้ แต่ต้องเป็นทางการแพทย์ด้วย คือจิตแพทย์หรือแพทย์นะคะ ทีนี้วิธีการนอนเนี่ยเราลองมาปรับค่ะ เบื้องต้นลองปรับรูปแบบการใช้ชีวิตนะคะ เอ่อ ว่าให้มันเป็นวงจรการนอนที่มันค่อนข้างเป็นวงจรที่ ที่แน่นอนเนาะ ตื่นเป็นเวลาอย่างเงี้ยค่ะ นอนเป็นเวลานะคะ ไม่มีเรื่องของการงีบนอนกลางวัน แต่ทีนี้การไม่งีบนอนกลางวันนะคะ
ค่ะ
ก็เท่าที่ศึกษามาเนี่ย ในรายของผู้สูงอายุ ถ้าแบบว่ามัน มันท่านอาจจะนอนได้น้อยลงเนาะ ก็คือแบบอาจจะแค่ สามสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันมาเพลียอย่างเงี้ยค่ะ บางทีการงีบสักไม่เกินครึ่งชั่วโมง หรือ หรือเราก็มีเรื่องของการออกกำลังกายอยู่บ้าง ก็อาจจะทำให้เอื้อต่อการนอนได้อยู่นะคะ ในบางท่านเนี่ย บางทีอาจจะเป็นเรื่องวัย หรือเรื่อง แล้วก็มีอันคือเรื่องอาชีพ เช่นคนที่ทำงานเป็นกะนะคะ บางทีมันไม่ไหว แต่ก็คือว่าเอ่อจะต้องมีการมามีงีบบ้าง แต่อย่างที่บอกก็ไม่ควรนานเกินไปนะคะ เอาพอให้รู้สึกสดชื่น หรืออยู่ได้อย่างที่บอกไป แล้วก็รวมถึงการกินด้วยก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะถ้าช่วงนั้นเรามีปัญหาการนอนก็ลองงดการดื่มชากาแฟนะคะบุหรี่นะคะ แต่รายที่เรียกว่าติดเลยอย่างเงี้ยค่ะก็จำเป็นแล้วแหละคงไม่ใช่แค่การปฏิบัติตัวอาจจะต้องไปปรึกษาด้วยเนาะเพราะว่าบางครั้งการลดสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะทำให้ท่านหงุดหงิดมากขึ้นหรือเครียดมากขึ้นนะคะอันนี้พูดในกรณีท่านที่อาจจะไม่ยังไม่ถึงขั้นพึ่งพึ่งพิงใช้สารเหล่านี้อยู่เป็นประจำทุกวันนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนอย่างที่บอกค่ะก็เป็นเวลาที่ต้องเตรียมตัวนอนละพวกการออกกำลังกายใกล้ๆเวลานอนการทานอาหารในมื้อเย็นมากเนาะซึ่งซึ่งจริงก็จะทำให้เราอาจจะอึดอัดไม่สบายตัวเวลานอนนะคะจริงๆอาจจะมีผลต่อการเป็นกรดไหลย้อนหรือแม้กระทั่ง เอ่อเราถ้าเราทานมากเดี๋ยวสำหรับคุณผู้หญิงหรือท่านที่กำลังลดน้ำหนักนะตัวใช่ไหมคะก็โอ้โหได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนั้นการปรับวิถีการทานอาหารในช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีประโยชน์เอื้อที่อาจจะช่วยเรื่องการนอนของท่านให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เลิกการจดจ่อหรือบังคับตัวเองให้นอนหลับอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกว่ากระวนกระวายอยู่กับหาสาเหตุหาไม่ได้อย่างเงี้ยอาจจะต้องเลิกละนะคะก็อาจจะต้องบอกว่าเออเรามันมีปัญหาเกิดขึ้นละแล้วก็มาปฏิบัติตัวอย่างที่บอกแทนนะคะถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคะแทนที่จะพยายามหาเหตุแบบ หาเหตุผลอะไรต่างๆก็ลองไปปรับรูปแบบก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวในช่วงใกล้เวลานอนก่อน สิบห้า นาที สามสิบ นาที พวกอาบน้ำอุ่น การได้นวดตัว การอ่านบทสวดมนต์ การได้ฟังเพลงบรรเลงนะคะ บางท่านเนี่ยแบบเป็นคนคิดเยอะอะไรเงี้ย ถ้าฟังเพลงที่มันมีเนื้อร้องแล้วยิ่งแบบกระตุ้นให้คิดบางเรื่องโดยไม่รู้ตัว ก็เลยแนะนำให้เป็นเพลงที่ไม่มีเนื้อร้อง หรือเป็นเพลงที่เราอาจจะไม่รู้จักนะคะ ส่วนที่ฉันจะแนะนำเป็นเพลง เอ่อ เกี่ยวกับเสียงคลื่นทะเล เพลงธรรมชาตินะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ใน เอ่อ ในสื่อออนไลน์เนาะ ใน YouTube ก็มีมากมายให้เราได้ลองนะคะ ว่าเราเหมาะกับเสียงเพลงแบบไหนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือการฝึกการผ่อนคลายความเครียดนะคะ ตรงนี้วันนี้ก็จะมาขยายในเรื่องของการฝึกผ่อนคลายความเครียด ซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่มักที่จะคุยหลักก็คือจะมีเรื่องของการที่ การคลายตึงเครียดกล้ามเนื้อนะคะ การ เอ่อ เรื่องของจินตนาการนะคะ เพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ จินตนาการแต่เดี๋ยวนี้เห็นมีศัพท์นะคะ ทันสมัยที่เรียกว่าเหมือนอะไรนะคะ เที่ยว
เที่ยวทิพย์
เอ่อ มีอะไรอีกทิปอีกนะคะ
<chuckles>
คุณทัศวรรณ
เที่ยวทิพย์กินทิพย์ <chuckles> ค่ะ
เที่ยว กินทิปอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันออกไปไหนไม่ได้ อันนั้นเนี่ยถ้าเป็นตามหลักการก็น่า น่าคิดถึงนะ ถ้าเป็นแบบพวกจินตนาการถึงภาพที่เราอยากไป อย่างน้อยมันคลายความอึดอัดได้ไหมอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้ใช้เป็นเชิงประชดประชันนะ ก็คือมันสามารถเอามาใช้เป็นประโยชน์เชิงทำให้ผ่อนคลายได้อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบ เอ่อ ที่แลกเปลี่ยนกับเพื่อนสนิทอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเออเขาฝันถึงทะเล เราเราก็เลยเออเราก็อยากไปต่างจังหวัดเหมือนกันนะคะ คุณทัศวรรณ เช่นแบบครั้งก่อนไปสัตหีบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็นึกถึงคลื่นทะเล นึกถึงเรานั่งอยู่ แล้วก็ การจินตนาการตรงนี้อาจจะต่างตรงที่ว่าเรานึกไปถึงเราได้รับรู้สัมผัสทางเสียงด้วยนะ เหมือนว่าไม่ได้ป่วยนะคะ แต่เราคิดถึงเออเราเหมือนได้ยินเสียงคลื่นทะเลที่กระทบฝั่ง จินตนาการแบบนี้ค่ะ ร่างกายก็จะเข้าสู่การผ่อนคลายนะคะ ค่ะ แต่วันนี้ที่เอามาเนี่ยอาจจะแล้วก็มาอยากให้มาฝึกไปพร้อมๆกันตัวนี้ด้วยนะคะ แต่ต้องขอระมัดระวังว่าถ้าทำแล้วมันยัง ไม่ใช่เนี่ย เราจะรู้สึกตึงเครียดกว่าเดิม ก็อยากให้ ลองสมมติว่าเอ่อ เอ่อ วันนี้เทปวันนี้ได้ออกไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ท่านลองฝึกแล้วก็ฟังทำตามคำแนะนำนะคะ แล้วถ้าท่านค่อยๆคลายอึดอัดแล้วดีขึ้นแสดงว่าท่านทำถูก แต่ถ้าท่านทำไม่ถูกก็อาจจะต้องมาพบนักจิตวิทยานะคะ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ใกล้บ้านท่านนะคะ หรือปรึกษาอย่างที่บอกเจ้าหน้าที่ที่อาจจะมี เอ่อ จิตเวชที่มีความรู้เรื่องนี้อีกทีค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ก็คือเทคนิคการฝึกหายใจเพื่อผ่อนคลาย เทคนิคนี้นะคะ จะทำในท่านั่งหรือท่านอนก็ได้ ท่านอนก็เป็นท่านอนหงาย กรณีที่เอาไว้ผ่อนคลายเนี่ย ความหมายคือคนเราเนาะ บางทีมันสะสมความเครียดทั้งวัน ดังนั้นคำว่าเทคนิคนี้ก็คือทำตอนที่เรารู้สึกคล้ายๆกับไปดูหนังฟังเพลงอะค่ะ ทำเป็นอดิเรก กับเวลาที่เราจะนอนก็ได้ อันนั้นท่านทำนอนอาจจะช่วยทำให้ท่านง่วงไปเลย แต่เวลาสมมติว่าเรากำลังคุณทัศวรรณนั่งมาทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย ครึ่งวันละ มันรู้สึกตึงเครียดมาละ เราก็อาจจะต้องผ่อนคลายตัวเองนะคะ หลักการคือหายใจเข้าทางจมูก นะคะ ลึกๆนับหนึ่งถึงสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าลึกสุดจะถึงท้อง ท้องพองออกนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และค่อยๆหายใจออกทางจมูก ท้องจะค่อยๆแฟบลง โดยขณะนั้นให้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ หายใจเข้านะคะ กับหายใจออก หายใจออกจะช้ากว่า เพราะว่าเอาอากาศที่ร่างกายเกินความต้องการแล้วออกไป และช่วยให้คลายความตึงเครียดลงนะคะ เรามาทำพร้อมกันอีกรอบนึงนะคะ หายใจเข้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงท้องนะคะ ไม่ถึงเอาเท่าที่เราลุก ถึงท้องหรือเอาเท่าที่เราลึกของเราก่อน กั้นหายใจนับ หนึ่งถึงสี่ และหายใจออกมานับ หนึ่งถึงแปด ตามตัวอย่างที่ให้เมื่อกี้นะคะ ทำอย่างนี้ค่ะ สักประมาณ สิบ รอบ สิบห้า รอบนะคะ แล้วค่อยๆลุกขึ้นไปทำอย่างอื่น ก็คืออย่าให้ง่วงนะคะ ถ้ากรณีเราทำเพื่อเชิงผ่อนคลายเนาะ หรือต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ อีกอันนึงก็คือเทคนิคที่จะให้วันนี้ที่เพิ่มนะคะ มันเป็นหลักการใหม่คือการสัมผัสให้กำลังใจตัวเอง กรณีนี้อาจจะเป็นเรารู้แล้วแหละว่าวันนี้เรามีเรื่องทุกข์ใจมาอย่างเงี้ยค่ะ มันมีเขาเรียกว่าเป็นท่าเกี่ยวกับอ้อมกอดผีเสื้อ ซึ่งจะมีหลากหลายท่านะคะ แต่วันนี้จะยกตัวอย่างหนึ่งท่านะคะ ก็คือว่าท่าที่เอามือนะคะของเรานะคะ มาวางที่กลางอกโดยไขว้กันไว้นะคะ โดยที่การไขว้กันเนี่ยให้หัน เอ่อ อะไรนะคะ ฝ่ามือเนาะ เข้าหาตัวเอง แล้วใช้นิ้วโป้งของเราเกี่ยวเข้าหากัน เหมือนรูปผีเสื้อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆหายใจเข้าและออก แล้วค่อยๆหลับตา หากใครรู้สึกตึงเครียด ให้หายใจเข้าและบอกตัวเองว่ารู้สึกตึงเครียด หายใจออกให้รู้สึกผ่อนคลาย เอาความตึงเครียดออก และเมื่อรู้สึกสงบนะคะ ให้ค่อยๆขยับฝ่ามือ ฝ่ามือเปรียบเหมือนปีกผีเสื้อนะคะ ขยับ ขยับในการเคาะสลับกันนะคะ เช่น ขยับปีกซ้าย ก็ยกมือซ้ายขึ้น แล้วก็เอากลับมากระทบที่อก สัมผัสที่อกเราเบาๆนะคะ แล้วก็มาขยับปีกขวา สลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าภาษาอังกฤษเขาจะบอก แท็บ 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 เงี้ยค่ะ หรือว่าเคาะก็ได้ ใช้คำไหนก็ได้ แต่เหมือนขยับปีกกันเนาะ เวลาปีกผีเสื้อมันขยับ มันไม่ใช่ขยับพร้อมกัน แล้วเราก็จะรู้สึกว่าจิตใจเราจะไปโฟกัสอยู่ตรงนั้นนะคะ โดยที่ไม่ได้คาดหวังนะคะ เราทำไปเรื่อยๆ มันจะเกิดการเพลิน และถ้าทำไปจนรู้สึกสงบนะคะ ถ้าเราทำในท่านั่ง เราก็ค่อยๆนอนลงไป แต่ถ้าเราทำในท่านอน เอ่อ วิธีการนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แต่ว่าแล้วแต่เราลองทำดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ บางทีก็ถ้าลองดูใน YouTube ก็ลอง ลองเสิร์ชดูคำว่าอ้อมกอดผีเสื้อนะคะ ก็เป็นวิธีเยียวยาจิตใจเวลาคนที่เขามีบาดแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลอง ลองเสิร์ชคำนี้ดูนะคะ แต่อาจจะลองดูที่มาว่าเป็นแหล่งความรู้ที่น่าเชื่อถือหรือไม่นะคะ บางคนก็ใช้วิธีเอาไปกอดที่ไหล่ บางทีเอาก็เอา เอามือประสานกันนั่นแหละค่ะ แต่ตำแหน่งอาจจะไปลองกอดที่ไหล่ หรือว่ากอดที่บริเวณ ข้อศอกด้านบน หรือเหนือข้อศอกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทำท่าเคาะเหมือนกันค่ะ ทั้งสามท่าเนาะ ดูว่าเราอะตัวเราเหมาะกับอันไหน เหมาะคือเรารู้สึกว่ามันจะทัด มันจะรู้สึกสัมผัสถึงใจเราอะค่ะ คุณทัศวรรณ
ค่ะ ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะ คุณอาภพรมีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ก็คงไม่มีอะไรค่ะว่าเราช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เรามีวิกฤตเกิดขึ้นเนาะ เอ่อ ฝ่าฟันอุปสรรคโควิด สิบเก้า ไปได้เนี่ย ใจเราก็ต้องเข้มแข็งนะคะ ไม่พังก่อนมัน และการดูแลอารมณ์ข้างในเรา มันจำเป็นที่จะต้องดูแลทั้งกายทั้งใจที่มันถูกวิธีและถูกต้อง และเทคนิคเหล่านี้ท่านไม่ได้ไปหาพื้นที่ที่ไหน ท่านไม่ต้องเสียเงินอะไร ท่านสามารถใช้ดูแลตัวเองได้บ่อยๆนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ค่ะ ก็แค่เพียงว่าถ้ารู้สึกยังสงสัยในวิธีการ ก็อย่างที่บอกอาจจะมี หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพจิตนะคะ หรือมาหาผู้ให้การปรึกษาใกล้บ้านท่านค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ คุณอาภพรหานป่า นักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงเป็นอย่างสูงนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางวัน ก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี